หน้าไม่ได้เปลี่ยนแต่ปากเปลี่ยนใช่ ก็ฉีดอ่ะก็ทำอ่ะจะให้ตอบว่าอะไรอ่ะใช่ค่ะ <coughs> คือจริงๆแล้ว คนน่าจะต้องชินได้แล้วนะคือความหมายคือเราก็ดูแลตัวเองอะนะคะแล้วเราก็พยายามให้ตัวเอง สวยไม่ส่างตลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่
เราอยากมาแนวสายฝออย่างเงี้ยบ้างเหรอครับดิว
ไม่หรอกค่ะดิวก็เอาจริงๆดิวเป็นคน ถ้าตอบตรงๆคือดิวมีความสนุกแล้วก็ความสุขกับการที่ได้เปลี่ยนแปลงบ้างหรืออะไรอย่างนี้บ้างแล้วก็เอาตรงๆปะตั้งแต่ฉีดปากก็คือโกยทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องฉีดปะ มันก็คืออย่างนั้นไม่ใช่หรอกค่ะก็คือพอตั้งแต่เราฉีดฟิลเลอร์ไปเราก็เริ่มรู้สึกได้ว่ามันก็จะมีแบบเรื่องการเงินเราค่อนข้างแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกได้เองเลยโดยที่ไม่ได้มีใครบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เดินหน้าฉีดมันต่อไป ก็ดูตามรูปของคนอื่นๆที่เราชอบนั่นแหละค่ะแล้วเราก็ให้เขาทำให้
ซีซั่นนี้มาลุคนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วว่า <coughs> ดิวจะลองอะไรที่ใช่ พอดิวเจอใช่ปุ๊บดิวก็จะหยุด จมูกอย่างเงี้ยนึกออกปะช่วงหนึ่งก็งวงช้างเราก็งวงช้างบ้างบางงวงช้างหน้าเราไม่รอดเราก็อ่ะกลับมาเป็นแบบน่ารักน่ารักของเราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ดิวก็เป็นสายฟิลเลอร์อยู่แล้วไง แล้วดิวก็เป็นมาแบบดิวก็เป็นมาเป็น10 กว่าปีแล้วอะดังนั้นมันคือหนึ่งอวัยวะของเรามันก็ไม่ใช่แรงบันดาลใจขนาดนั้นหรอก ใช่ตราบใดที่ปลอดภัยแล้วเราใช้ของดีอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ worry อะไร
จริงๆจะปีใหม่แล้วค่ะมีเทรนด์ใหม่มาหรือยังดิวได้ลองดู
ตอนนี้มันกำลังดีอยู่กลัวเดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวมันไม่ดีอะสิใช่เราก็เลยโอเคเป็นแบบนี้ดีกว่า
ตอนนี้พอก่อนเนาะปีนี้พอก่อนใช่ไหม
<coughs> สวยหรือยังล่ะคะถ้าสวยแล้วก็โอเค ถ้าสวยแล้วก็โอเค อะไรนะคะ ใช่ก็คือถ้าคือแม่ก็จะเตือนนะเพราะว่าบางทีเราก็จะไม่ค่อยรู้ตัวเองไงพี่หวานก็จะบอกว่าลูกดิวโอเคแล้วนะพอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะโอเคเราก็จะหยุดที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไหมแม่พอแม่บอกว่าพอแล้วแม่หายพอแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเริ่มการเบลอปากก็ต้องพักก่อนเพราะมันจะใหญ่เกินไป
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ